รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะเข้าเหรอไม่ติด ไม่ติด
ไปบางใครที่อยู่ในพื้นที่มีปัญหา ด้านไหนๆก็68ก็ขอให้น้องๆทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสมัครใจทราบแล้วนะแล้วก็ มี ท่านพอคุยอะไรหน่อยนะ
นะครับ ที่ประธานกตล ของปลายบางนะครับ ที่มอบเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่รับปีใหม่ปี 68 เลยครับ ที่แล้วก็เป็นโอ้สวยๆด้วย
สวย
แล้วก็แหมในการปฏิบัติหน้าที่อำเภอบางกรวยก็รู้สึกขอบคุณนะครับและยินดีแล้วก็ในไหนๆก็จะปีใหม่แล้วนะก็ขอให้ท่าน
ครับ
อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดสมปรารถนาเฮงๆรวยๆนะครับสำคัญต้องไอ้นี้นะเฮงๆรวยๆครับผมเฮงๆปังๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ โอ้ ต้อง ต้องฟังด้วยนะ
ได้มองเห็นความสำคัญในวันนี้ได้มามอบเสื้อให้กับพี่น้องชาวปกครองของอำเภอบางกรวย ก็ถือว่าทางท่านได้มีก็ขอขอบคุณที่ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับ ท่านเป็นกตรในพื้นที่ของสภ.ปลายบางนะครับ ก็ได้ร่วมงานกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ และก็ไม่เพียงแค่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของ งานภารกิจงานของ
ไม่ครับท่านขอบคุณครับ หายหมูนิดนึงมาแล้วต้องได้ยินเสียงเยอะ
อ่านไม่ได้
อำเภอบางกรวยทุกท่านครับ ของผม บุญเสริมแม็กซี่ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็ บอกได้ครับยินดี ขอบคุณครับ
มี